Hey yo what's up man สวัสดีวัยรุ่นติดเกมชาวไทยทุกคนนะครับผม ที่กดติดตามช่อง Razer Message นะครับ วันนี้ผมกำลังจะมาขึ้น Con ไอ ดี หลักนะครับผม ครั้งที่ แปด นะฮะ ก่อนหน้านี้ผมเล่นมาตั้งแต่ Con เขายังไม่บันทึกประวัตินะครับ นี่เป็นอัตราการชนะของผมนะฮะกำลังจะขึ้น Con ครั้งที่ แปด แล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่ Commander หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเล่นอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะขึ้น Conqueror นะจ๊ะ นี่นะครับ นี่อีกดาวเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ความฝันของเราก็จะเป็นจริงอ๋อนี่ฮะ ฉายานี้ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วย ตำแหน่งที่ผมเล่นก็จะมีฟาร์มป่ากับ carry นะฮะ วันนี้ผมก็กดมานะครับ เป็นสลิมนะจ๊ะที่รักจ๋ามาเริ่มเกมกันเลยนะครับ เล่นเป็นสลิมยืนเลนนะฮะ เพราะว่าตะวิฟเขาได้ตำแหน่งฟาร์มนะจ๊ะ ชนกับเลนลาวิวนะจ๊ะ เออปาไม่โดน จี พี เอส มันยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าเครือข่ายมันไม่ค่อยดีนะครับ หอก จี พี เอส ผม ว่าจะเปลี่ยนเครือข่ายแล้วนะจ๊ะ เออ โดนแล้วเว้ย โดนแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย มีคลื่น มีคลื่นนิดหน่อย แต่ปาดไม่โดน skill สองลาวิวมันมีประโยชน์ดีนะฮะ เพราะว่ามันสามารถหลบได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ถ้ากดให้ถูกจังหวะ เฮ้ย อีชามาทำอะไรอะ ฮะ ปาหอก stun ไปช่วยดิ เออ แลกกันไป แลกกันไป เอาเรื่อง เอาเรื่อง เมดเอาเรื่อง เดี๋ยวก่อน เฮ้ย มีหน้ามันก็มาจะมาช่วย อื้อหือปาไม่โดนอีกแล้วเว้ย เฮ้ย ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนเว้ย มันจะเอาว่ะ ออกทานรอนเลยนะ เน้นตีไวๆ โดดไป ปา skill หนึ่งช่วยเพื่อน อื้อหือ เรียบร้อย นี่ ซ่าดีนัก ซ่าดีนัก อืมกูจะไม่ยอมหรอกว่าดาวนี้เป็นดาวสุดท้าย กำลังจะขึ้นคน เราต้องทำให้ได้นะครับ พยายามเล่นให้ดี safe safe ไว้ โอ้โห ปาไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย ต้อง late game หรือไงมันถึงจะแม่นฮะ ปาเข้าไปดิปากเขาให้ โอ้โหมันเพื่อนเราเสียเปรียบครับ มาหลอดเราเป็นแท้งแล้วตายไปแล้วเราไม่ควรเข้าไปนะจ๊ะ อยู่กันเยอะเกินหลายตีน หลายตีนเฮ้ยเวเลสเวเลสเพื่อน เออเอามันเอามัน เอามันดิเอามันดิเอามันดิเออเอามันเอามันโอ้ยอ้าวมีหน้าจะเสียสละแทนเพื่อน เหรอจ๊ะ มีหน้าจะสละเสียสละแทนเพื่อนเหรอจ๊ะ หืม ลาวิวมันโลอ่ะเพื่อน ลาวิวมันโลลาวิวมันโล เดินสามเลยนะจ๊ะ สอง damage กับอีกหนึ่ง stun อืม save ให้เกิดขอเลือดหน่อยจ้า เฮ้ยมาหลอดเพื่อน อย่าไปให้มันฟรี เฮ้ยมอทอสมันทิ้งเลนมาเลยว่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันไปแล้วมันไปแล้ว มึงนี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลาวิวนี่มันแสบจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องโดนโดนของอู้ไม่โดนอีกแล้วโอ้ยกูวันนี้จะทำอะไรได้มั่งไหมเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เคลียร์เลนไปก่อนเคลียร์เลนไปก่อนสลิมมันต้องใช้ของนะจ๊ะใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นการบินไทย เฮ้ยเฮ้ย อือหือมาดีอีอ้วน อีอ้วนเข้ามาดีเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราโดนว่ะปาไปช่วยก่อนปักเออ แล้วก็ไม่รอด <laughs> ไม่รอดอยู่ดี มาเยอะมาเยอะ มาเยอะได้เปรียบอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหช็อกแล้วโอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเพื่อน เสียใจด้วย เสียใจด้วยเสียใจด้วยอีลาวิวนี่มันเออเอาดิเออ เออสมควร มึงสมควร ซาดีนัก ซาดีนักซาดีนักเออเอามันซาดีนักซาดีนักเอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เฮ้ยมันมาว่ะเอาดิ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 ช่วยสตันไปป้าเข้าให้โอ้โห จี พี เอส แม่นแล้วจ้า ดับ ตายห่าไปดี อืม ของจริง สลิมที่ผมเล่นอยู่นี่ก็เรียกของจริง มาว่ะมาว่ะสลิมมาว่ะเกมนี้ต้องมาแล้วล่ะ ได้คิวขนาดนี้ ไอ้ลาวิวนี่มัน เอาสักทีนี่โอ้ยเฮ้ยมีหน้ามาว่ะ นกกูต้องได้ละลูกเนี้ยเออ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะสลิมมาแล้วว่ะ ไม่โดดหรอก อยู่ไหนจ๊ะที่รักจ๋า ออกมาหน่อยสิ ออกมาให้ปลาหอกเออก็ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย ดวงมันดีจังวะไอ้พวกนู้นอะ
An ally has been defeated.
มาหลอด
An ally has
มาหลอดจ้าเราเหลือกันสองคน โอ้โห เรียบร้อยแล้วกูเกมนี้ ทำได้เท่าที่ทำได้ ปาไปก่อน เคลียร์ creep ได้เคลียร์ creep ไปก่อนเฮ้ยมาหลอดเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวมีตัวไปซ้อนเราต้องเป็นความหวังนะจ๊ะ อย่าไปรีบอย่าไปเสี่ยง เฮ้ยตอนนี้ทำไมเอา flicker มาวะ รวมกลุ่มเลยเพื่อน เล่นมัน ปากเขาให้เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วเออเออเอาดิ
สวัสดีครับ
สมควร สมควรจ้าเอาดิเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเอ้ยโอ้โหเพื่อน <laughs> sorry
อุ้ย
ยังได้อยู่ยังอารมณ์ดีอยู่จ้า เพิ่งตายไปตัวแรกนะจ๊ะโอ้โหแต่ข้างล่างกูมันเลยโอ้โหสกรรมตีนกันหึ่มเลยทีนี้
Your tower has been destroyed.
เล่นอะไรกันน่ะรอด้วยสิป้าเขาให้เออเออมามาเอาดิเอามันดิเอามันดิเอามันดิเพื่อนเอามันเออ อ้าวอีกสองตัวไม่ยอมกลับตายดับไปดิป้าเขาให้อือหือสวยจริงๆสวยจริงๆ
Defeated an enemy.
ท่องไว้นะฮะคอนเวอร์คอนเวอร์ เอ้ยเอ้ยหูป้อม นี่ตายแบบโง่ๆ นั่นจะจะจะเช็คป่าหน่อย โหมันไปไวมากเลย
Protect our tower.
ต้องห่วงเวลามันลอยป้อมนะจ๊ะ ซีซีมันเยอะนะฝั่งนู้นน่ะเอาดิบวกก็บวกเลยเพื่อนวัดไปเลยวัดไปเลยเอองัดไปเลยเออวัดวัดดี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  เออวัดดีวัดดีโอ้โหตายหมดเลยเหรอวะ <coughs> ขึ้นขึ้น
Been defeated.
ขึ้นเลย ขึ้นเลย เฮ้ยไอลาวิวนี่มัน เออ เออ กูปาสตันไม่ให้แล้วไอ้มอทอสเนี่ย เก่ากันจังวะทีมเนี้ย จะเอาให้ได้เลยว่างั้นเถอะ ยาก ยาก บอกเลยว่ายาก ถึงชนะได้ก็ยาก เพราะพี่จะไม่ยอมเสียดาวนี้ไป เฮ้ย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  โอ้โห มึงเนาะ
You have been
กวนตีนอะไร
defeated.
กวนตีนจริงๆ อันตีใส่กูเลย เออ บวก บวกดิ เออ มีเวเลสค้ำอยู่กลัวอะไรเพื่อน จัดแล้วเนี่ย อืมอืมเปิดมังกรนะเว้ยเพื่อน เอ้ยโซนอู้ไม่โดนอีกแล้วครับผมปายังไงก็ไม่ค่อยโดนเลยเว้ยเกมนี้เฮ้ยมันเป็นยังไงวะเนี่ย เอาแล้วครับเราเริ่มปาแรงแล้วนะจ๊ะ กลางเกมแล้วนะจ๊ะจะเป็นทีของสลิมแล้วล่ะมึงงานนี้ก่อยแน่ก่อยแน่ๆกูอะก่อยแน่ๆเลยโอ้โหตายกันหมดเรียบร้อยโดดหนีสตันไปก่อน เอ้ย เอ้ยมึงโหไปปาคีบอีกเสียระยะการเดินมากเลย โดดเข้าป้อมให้ป้อมยิงตายหาไปซะสตันไปโอ้โหไม่ได้เรื่องได้ราวเลย เอาดิเออเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหคีบก็ช้าจังเลยหิวป้อมหิวป้อมหิวดาว
Ace.
อืม หิวป้อมหิวป้อมหิวดาว เกมนี้บวกกันมันเลยนะนะ เกมมึงจะสิบเอ็ดนาทีเองโอ้โหสกอร์โดนกูอีกแล้ว อะไรกูนักหนาวเนี่ยเฮ้ยมันจะขังอีกแล้ววะเพื่อนเออเอาดิเล่นมัน เออเออเออ
Legendary!
เอาอีกเอาอีกเอาป้อมเอาป้อม เออ
Has destroyed a tower.
เฮ้ยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอาบวกก็บวกเอาบวกก็บวกเออ เอาดิวะ
Has been defeated.
เอาดิเอาดิเอาดิสตันแล้วเนี่ยเออเอาดิเอาดิเออเอาดิเอาดิ เออ มาเฟียไม่กลัวเพราะว่าเรามาเยอะ <laughs> หิวป้อมครับหิวป้อมหิวป้อมหิวดาว ท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้ในใจ แตก เรียบร้อย เวทให้หมด
A tower.
ฝั่งเราซีซีเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ ผมต้องพึ่งวีล่าในการเอาจ้าเอ๋ โอ้โหมันมีดูดเลือด
พวกมึงอะรู้จักกูน้อยเกินไป
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ลาวิว กูบอกไว้เลย มึงเก่งเกินไปแล้ว มันมาแล้วว่ะเพื่อน ใจเย็นก่อนไหม กระทืบมอทอสไปก่อน เออ กระทืบมอทอส โอ้โห จะ flicker ไปช่วยซะหน่อย ไม่ได้หรอก จะฟิกไปลาด มา
Has been destroyed.
ปาไปปาไปปาไป เรียบร้อย อีเมจแอบดันล่าง มึงไม่ไปเล่นนาคอสวะ มา ของจริง ขอได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันแย่งไปแล้ว เอาแล้วได้มุรามาสะแล้วจ้ะ เฮ้ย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 เพื่อน โอ้โหเอ้ย รอด อ้าว <laughs> รอด เอาดิ เอาดิ เออ เอาดิ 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 เอาดี เอาดี เอาอีชาตัวเดียวจ้า เอาดี เอาดี ที่จะบวกอย่างเดียวเลย ทีมนู้นน่ะ เหลือมอทอสเหรอ ไปไหนก็ไม่รู้ มอทอสอ่ะ พี่จบแล้วนะ ไม่สนใจแล้ว ขึ้นบ้านแล้วจ้า ดาวนี้จะกำลังจะเป็นของเรา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห สะใจ yes และแล้ว Conqueror ครั้งที่แปดก็มา <laughs> แบบหล่อเท่ เกือบเหมือนกัน เกือบแพ้ <laughs> นี่ครับผม วิป เอ็ม วี พี นะจ๊ะ ขอบคุณทีมนี้ที่ช่วยกันแบกที่ช่วยกันหามกันมานะจ๊ะ และแล้วครั้งที่แปดของพี่ก็มา ผมเล่นตั้งแต่ อาร์ วี เปิดยุคแรกๆเลยนะครับผม บอกไว้ก่อน นี่เป็นไงล่ะ ทีมผมทีมผมดูหน่อยว่า สถิติเป็นยังไงกันบ้าง มา โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ